kinjikidsclub ฝากกด subscribe ที่นี่นะคะ
สวัสดีครับน้องคิน
โก โกวาโกชีวิโดยดา
สวัสดียังครับ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับอวัยวะของร่างกายเรานะ น้องคิน <laughs> เริ่มจากหัวนะ ศีรษะของเรา ภาษาอังกฤษคือ head นะครับ นั่นคือ head ไหนไหนจับสิครับ ใช่ นี่คือหัวนะ ต่อไปไหล่ หัวไหล่อยู่ตรงไหนลูก หัวไหล่ นี่คือหัวไหล่ หัวไหล่มีสองข้างนะ ภาษาอังกฤษก็คือ shoulders น้องคินพูดตามมาสิ
Shoulder.
โอเค shoulders ก็คือไหล่นะครับ หัวไหล่ ต่อไป หัวเข่าอยู่ตรงไหนลูก ตรงไหนคือหัวเข่า ใช่ อันนี้หัวเข่า ภาษาอังกฤษคำว่า knees
นี่
<laughs> ภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร พูดตามหมามาเร็ว
นี่
knees ต่อไป toes คือนิ้วเท้านะครับ ไหนนิ้วเท้าอยู่ไหน นี่กระดิกนิกติ๊กเนี่ย <laughs> นิ้วเท้า ต่อไป ตาภาษาอังกฤษว่า eyes <laughs> น้องคินเป็นไรลูก ฮะ น้องคินอาย <laughs> โอ้ยคนละอายกันแล้ว <laughs> เอ้า eyes อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะ แปลว่าตา ลูกตา ไหนชี้ตาให้หมามาดูสิครับ โอเค ต่อไปหูภาษาอังกฤษว่าอะไร
Shoulder.
หูภาษาอังกฤษก็คือ ears
Ear, ear.
ไหนจับหูใหม่ลูก ears หู mouth ปาก ปากนะครับ ชี้ปากด้วยลูก ชี้ปาก nose ก็คือจมูก ทีนี้น้องคินจำได้ยัง ไหนทดสอบสักทีหนึ่งได้ไหม <laughs> เดี๋ยวมาขอทดสอบน้องคินว่าจำได้ยังไหน head อยู่ไหน head
Head,
shoulders
shoulder,
knees
knee,
and toes
toe,
โอเค eyes
eye,
ears
ear,
mouth
mouth,
nose
nose.
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะหมามาจะร้องเพลง Head Shoulder Knee and Toes นะ น้องคินก็จับตามอวัยวะที่หมามาร้องเพลงเลยนะครับ พร้อมนะ Head Shoulders Knees and Toes Knee and Toes Head Shoulders Knee and toes Knee and toes and eyes and ears and mouth and nose Head shoulders knee and toes knee and toes โอ้โห เก่งมาก อันนี้รอบแรกมันจะ slow นิดๆนะ <laughs> ต่อไปนะ จะเป็นระดับกลางละ ความเร็วระดับกลางนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อม
Head shoulders knees and toes knee and toes Head shoulders knees and toes knee and toes and eyes and ears and mouth and nose Head shoulders knee and toes knee and toes
เร็วเกินอ่ะ
โอ้นี่แค่ระดับกลางนะลูกนะ ยังไม่เจอระดับเร็วเลย <laughs> ต่อไปจะเป็นเลเวลสูงสุดนะ <laughs> เป็นความเร็วแบบ speed เลยอะ ไหวไหมไหวไหม Head shoulders knee and toes knee and toes Head shoulders knees and toes knee and toes and eyes and ears and mouth and nose Head shoulders knee and toes knee and toes <laughs> โอ้โห มามามองไม่ทันเลยครับ <laughs> น้องคินจับถูกมั้งไหมเนี่ยอวัยวะลูกคะคลิปนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากเลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาหาเพลงมาให้ใหม่นะ โอเคไหม สำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเคบีด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ